สำเด็จเสร็จสิ้นไปแล้วเน,ะนาะนาคโม,โม,โมที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้แล้วนะนะพวกนี้ก็เริ่มเจริญภาวนากันนะ คืนนี้คงต้องเริ่มเรียนพระวินัยกันแล้วนะเห็นว่ามีเพื่อนของพระไหนก็ไม่รู้นะเอาเล่าเข้ามาดื่มด้วยในงานบวชแอบเอาเข้ามานะ่มานั่งซุ่มกินเหล้าอยู่ นคนไทยเราติดนิสัยอย่างนี้นะคือแยกไม่ออกว่าอะไรคืองานบุญงานบุญหรืองานบาปงานบุญต้องมีอบายามกนะุกทำบาปแปลกบุญก็ขาดทุนเรื่อยไปยเราสังเกตดูแล้วกันนะเวลามีงานงานศพงานบวชงานแต่งอะไรก็่างง งานแต่งนายกไว้นะว่าอโอเคแล้วบางทีก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมไม่เคยนิม,มนต์พระไปยุ่งกับงานแต่งสักเท่าไหร่ะจะเมาจะเฉลิมจะร้องอะไรก็ว่าไปนะ,นะ<ม>งานบวชนี้นะงานทําบุญงานศพนี้ทําบุญอุทิศสนก็สน,สนคือไม่ควรจะมีนะเพราะอะไรเพราะว่าน เราสำรวจตรวจสอบดูแล้วเนี่ยางานบวชงานหนึ่งเนี่ยใช้เงินไปสักเท่าไหร่งเงี้ยนะติเราจัดงานบวชอยู่ที่บ้านนี่นะนใช้เงินไปสักเท่าไหร่แล้วมันเป็นบุญกี่เปอร์เซ็นเป็นบาปกี่เปอร์เซ็นเนี่ยถ้าคำนวณออกมาแล้วเนี่ยบาปมากกว่าบุญซะด้วยซ้ำไปเลยไม่รู้ว่าจะได้ไปเอาบุญตรงไหนยิงงานสอบยิ่งแล้วนะนเราจะทำบุญอุทิศเีให้กับ ส่วนมากก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วลองเช็คดูสิบุญกี่เปอร์เซ็นต์บาปกี่เปอร์เซ็นต์อภเอทั้งงานเนมีแต่บาปเท้งนั้นเลยบุญมีแต่วเวลาเฉพาะพระประสวดอยู่สิบกวนาทีแล้วก็ถวายจตุปัจจัยกลับละนะีนอยู่มีอยู่แค่นั้นนะในตามมันนอกส่วนมากเป็นอย่างไงถ้าตามในเมืองก็เดี๋ยวนี้เขาย่างชั่วว่าพระท่านไม่ มานอนเฝ้าศพไม่ต้องมานั่งเขยา่าเฮโลเฝ้าศพอะไรอย่างเงี้ยถ้าในเมืองอย่าไปเองแต่ถ้าชานเมืองก็เยอะแยะนะนะเลยไม่รู้จะเอาบุญไหนไปอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่เนี่ย <laughs> มีแต่บาปสักแปดสบอร์ซ็นตะ์บุญมีสักยี่อซอย่างมากนะเรื่องพวกนี้เรื่องที่ถ้าเราคิดอย่างมีเหตุมีผลหน่อยนะ ดำเนินชีวิตยอย่างสมเหตุสมผลหน่อยมันไม่ไปทําอะไรที่มันไม่เข้าท่านะเพราะอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่เราทําสิ่งที่เป็นอกุศลหรือกุศลก็ตามเแต่มันล้วนแล้วแต่มีผลนะมีผลส่งให้เราทั้งนั้นเนะีะแต่ไหนว่าผลมันอาจจะยังไม่ปรากฏตอนนี้นะแค่นั้นเองสังเกตดูสิถ้าเราล่วงการผ่านวัยพอสมควรแล้วนะเราสังเกตเห็นได้เลยว่าทาไมเราป่วยโรคโน้นโรคนี้ทําไม นะมันไปเจอเหตุการณ์นู่นนี่นนะั่นน่ยถ้าลองตรวจสอบย้อนกลับไปดูเนะี๊ะเราไปทำกรรมอะไรมาแนะี่มันจะเห็นร่องรอยของกรรมทั้งหลายเนี่ยปรากฏนะปรากฏทางกายมั่งทางใจมั่งนะให้เห็นปัญหาของชาวพุทธที่ไม่เรียนรู้สิ่งที่พระเจ้าสอนก็คือนะไม่รู้ที่ซ้ำไปไว่าที่สิ่งสีสิ่งที่เราทำอย่างนั้นมันถูกหรือผิดนี่คือปัญหานะ แล้วสนมากก็มาจะบอกว่าใครๆเขา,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 าก็ทำกันนงานบวชเขาก็เมากันนั้นแหละงานศพเขาก็เมากันนั้นแหละอะไรเงี้ยไอ้ใครๆเขาก็ทำกันนี่มันแปลว่าไม่ได้ใช้ปัญญาอะไรเลยแค่นั้นเองเหมือนในถวายสังฆทานเนี่ยซึ่งเราได้ยินกันมาบ่อยนรมาก็พูดบ่อยอย่าไปซื้อถังเหลืองที่เขาขายไม่รู้ในนั้นมีอะไรมั่งนะ อยากถวายสังฆทานก็นเดินก็ไปเซเว่นเยอะแยะนะนะก็เดินก็นไปในห้างในเราอยากถวายอ,อะไรอะไรที่มันดีๆหน่อยเง,งี้ยนะก็ซื้อใส่ถุงหิ้วไปถวายเลยนะถวายก็ถวายเกียรติสงฆ์นะไม่ใช่ถวายเกียรติเจ้าวาดนะเหมือนกันนั้นก็นไม่เป็นสังฆทานอยู่ดีนะนะถวายสังฆทานแต่เาจาะจงบุคคลเนี่ยเมื่อไม่เรียกว่าสังฆทานเนี่ยนะ สังฆทานแปลว่าให้ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะนั่นก็ถึงเรียกว่าสังฆทานอย่างเงี้ยนะคือแค่เรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจกันแล้วเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดีนะเห็นใครเห็นเขาทํากันไหมงั้นกูก็ทำามเรื่องตมราแค่นั้นเองเนี่ยบางทีเรื่องง่ายๆที่ไปเห็นเยอะมากเลยคือถ้าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คนไทยไป อินเดียกันบ่อยไปเที่ยวอินเดียสี่สังเวสังเวชนียสถานสที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้แสดงวัตมเทศนาวริพานเนี่ยเราก็นิยมแห่ไปกันสำหรับคนที่พอจะมีสตางค์อยู่บ้างแล้วคนไทยไปทำยังไงเอาทองไปปิดซึ่งชาวพุทธประเทศอื่นก็ไม่ทำกันนมีแต่ชาวไทยนี่แหละเอาทองไปปิดเลอะเทอะไปหมดเลยนี่ย แตไอ้ทองดีๆหน่อยก็ไม่เท่าไหร่ไอ้ทองราคาถูกๆเนี่ยพิได้สักวันสองวันดำไปหมดแล้วเนี่ยสานที่ที่เขาบูชากลายเป็นกระดังกระดำไปด้วยอะไรก็ไม่รู้เห็นแล้วก็มีความรู้สึกสลดสังเวชไปตกลงนี่เราไปไปแสวงบุญหรือไปแสวงบาปมันก็ไม่รู้ไปทำให้สารที่เขาเลอะเทอะเปื้อนดะดูแถวสุโขทัยอยเงี้ยอยุธยายเงี้ยนะที่ อ่ทองคำไปเอาไปแปะตามเล็บพระเล็บพระพุทธรูปเห็นแล้วก็มีความรู้สึกเออกูน้อชีวิตพุทธรูปท่านก็งามอยู่แล้วไปเอาทองไปแปะอย่างกับพระทาเล็บเหมือนก็มีสีทาเล็บอยู่อย่านั้เห็นแล้วก็มีความรู้สึกเออเรื่องง่ายๆแค่นี้ก็คิดกันไม่เป็นเนาะในการที่จะไปทําลายอะไรซึ่งเป็นโบราณวัตถุ หรือสิ่งที่เคารบกราบไหว้ไม่ต้องอะไรมากแล้วนะนะี่หลวงพ่อพุทธิชินราชนี่นะนะี่ไปบนกันหัวหมูไงนนะหัวหมูร้อยหัวห้าสิบหัวอะไรไม่รู้มันมันใช่ไหมเนี่ยนะขณะที่พระเจ้าสอนเนี่ยเรามีเมตตาเราดันเอาหัวหมูไปแก่บนนะนี่รู้สึกว่ามันขัดแยง้งย้อนแยง้งอะไรกันแปลกแปลกนะททำไมเราคิดกันไม่เป็น โดยเฉพาะไอ้เรื่องบุญเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าสอนไว้เนี่ยตังเช่นสอนในเรื่องของบุญกิยาวัตถุสามประการเนี่ยทานศีลภาวนาสังเกตไหมว่าไอ้ที่จะต้องให้เป็นวัตถุสิ่งของก็มีแค่เรื่องทานอย่างเดียวเรื่องศีลภาวนาไปว่าเราต้องมาฝึกตัวเองละยิ่งถ้าเป็นสิ่งที่พราะาอาจารย์ท่ารวบรวมเอาไวนนะ้นะบุญกิยาวัตถุสิบประการอย่างเงี้ยนะ ก็มีแต่เรื่องทานอย่างเดียวที่จะต้องไปถวายสังฆทานไปตักบาตรทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะรือที่จะต้องเสียวัตถุสิ่งของม,มีอยู่ข้อเดียวอีกเก้าข้อที่เหลือไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุตรงไหนเลยมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องฝึกตัวเองทังนั้นน,นี่สาคัญนะ,นะศีลก็ฝึกพฤติกรรมของตัวเองให้มันดีขึ้นพอนะก็ฝึกจิตตัวเองฝึกปัญญานะจเจริญพัฒนาจิตพัฒนาปัญญาของตัวเองไปอย่างเงี้นะ,นะ หรือความอ่อนออน,น้อมถ่อมตัวกันมีจิตอาสาช่วยเหลือการงานของส่วนรวมอะไรน้ะถามว่าเสียเงินเสียทองเสียวัตถุสิ่งของอะไรไหมเนี่ยไม่ต้องเสียนะการศึกษาทมการแสดงธรรมการแนะนําสิ่งที่ดีแก่คนอื่นอะไรเงี้ยการให้โอกาสคนอื่นน่ะชักชวนคนอื่นเขาได้ทําบุญร่วมบุญการอนุโมทนาบุญกับเขาเวลาเห็นใครเขาทาความดีนี่มันเสียเงินสักบาทไหมเนี่ย หรือไม่ก็ปรับความเห็นให้มันถูกต้อง,องนี่นะถูกตรงนี่นะนะเป็นสัมมาทิฏฐินี่นะมันไม่ได้เสียเงินสักบาทแต่เราก็ติดอยู่แค่แคว่าถ้าทําบุญคือต้องให้ทานนะ่ะหนักเขานักงหนักนก็ได้คือทาบุญก็จะต้องถวายสังฆทานโยมก็จะติดอยู่แค่นี้่าเข้าวาัดก็จะต้องมาถวายสังฆทานแล้วนะคิดว่านี่คือการมาทําบุญปัญหาคือแล้วไอ้ที่ทาอย่างนั้นใจเป็นบุญไหม ราะบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณภาพของจิตในขณะนั้นนะจิตเราเป็นบุญไหมล่ะจิตเป็นบุญไปว่าอะไรบุญนั่นไปว่าขัดเกลายิ่งทําใจยิ่งเบาเงนีะ้นะนะหรือทาสิ่งที่ทำอย่างนี้เป็นกุศลไหมนะกุศลไมลว่าฉลาดยิ่งทํายิ่งฉลาดมากขึ้นรู้จักเลือกวัตถุสิ่งของที่จะให้รู้จักเลือกที่เลือกบุคคลที่จะให้นะรู้กาลเทศนะะ คนนี้ครให้อะไรเวลานี้ครให้อะไรอะไรเงี้ยนะนะเลือกคนที่จะให้ด้วยนะไม่ใช่ให้เพราะให้แล้วแล้วให้แล้วเป็นประโยชน์ต่อ,อเขาไหมให้ไม่เป็นประโยชน์เขาก็ไปทิ้งไว้เฉยนะอะไรเงี้ยเป็นต้นวันนั้นลองไปสํารวจตรวจสอบนะชาวพุทธไทยเราเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องการให้ทานเราก็ยังให้กันไม่ถูกเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องการรักษาศีลจริงๆนาหูแทบไม่กระดิก อะไรก็ไม่รู้ศีลเนี่ยพวนายงไม่รู้เรื่องเนี่ยนะั่นน่ะมองว่า,าทุกครั้งที่คิดว่าเราไปงานบุญเนี่ยนะอย่าเอาบาปไปไปแปดเปื้อนเรามีเวลาที่จะทำบาปเยอะแยะน่ะเอางานบุญเป็นข้ออ้างในการที่จะทำบาปน่ะมันไม่เมาก็ไม่สนุกสิบางคนจะคิดอย่างนั้น,น ไม่เมามันก็ไม่ไม่อยากจะเข้าไปช่วยงานเขาอะไรเงี้ยมันจำเป็นด้เหรอนะ่อยากเมาก็เมาไปไ,ไหมเอ้อเวลาที่จะเมาเนะี่ยเยอะแยะไปเวลาที่จะทําบาปเยอะแยะแต่เวลาที่จะทบุญเนี่ยมันมีน้อยชีวิตหนึ่งของเราแต่ละวันเนี่ยถามหน่อยในแต่ละวันเนี่ยเราทําบุญกี่เปอร์เซ็นต์ทำบาปกี่เปอร์เซ็นต์ต่อให้อยู่บ้านอีกอ่พกาพูดให้ลึกลงไปก็คือจิตเนี่ยเป็นบุญกี่เปอร์เซ็นต์จิตมันเป็นบาปกี่เปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวันเนี่ยนะ euh, ทั้งวันฟุ้งซ่านทั้งวันเลยคิดเรื่องน,นู้เนเรื่องนี้โกรธเกลียดคนนู้นคนนี้น่ยอยากได้ ipedia, น,น,ดนูน้นได้นี่ทั้งวันอย่างเงี้ยนะหรือเพลิดเพลินกับโทรศัพท์มือถือทั้งวันนะถามว่าใจเป็นบุญไหมัหาบุญไม่เจอเลยบางทีทั้งวันไม่มีอะไรที่เป็นบุญสักนิดเดียวเลยบางทีนะนะ,ะผ่านมาสิบปีสิบปีสาสิบปีเนะี่ยมีชีวิตกันมาเนะนี่ยนะ บุญนี่มันได้สักปีหนึ่งไหมนะ่ะถ้าจะช่างน้ำหนักในแต่ละวันเนี่ยนะ่นะน่ะบุญมันได้สักกี่กิโลเนะี่ยบาปเป็นสักกี่กิโลเอานะ่ะถ้าจะเปรียบเทียบเป็นมาตาวัดกันเนะ่นนะฮะน่ะมาตาช่างตัวทั้งหลายเนี่ยนะฮนะน่ะอะไรม,มากกว่ากันอะไรมันน้อยกว่ากันไม่ได้พูดเฉพาะชาวบ้านตัวไปนะแม้กระทั่งในวัดเองเราลองไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเองเถนะน่ะ หรืวอว่าเราที่เรารู้อยู่แล้วนี่แหละอะไรคือบุญอะไรคือบาปนี่นะแต่ปัญหาคือเรามีสติสัมภัญญาที่จะไปตรวจสอบตัวเองไม่ละว่าในแต่ละวันเนี่ยเราปล่อยให้ใจเป็นบุญกรบใจเป็นบาปไปไหนมากน้อยกับกันไม่ได้เกี่ยวกับพระก,กับโยมเลยนะไปคิดว่าพระเนี่ยจะต้องเป็นบุญบกก้างกับโยมไม่เกี่ยวนะอันนี้ตัวสติสมัมภัญญาจึงสําคัญแหละนะสาคัญที่จะต้องเข้ามาตรวจสอบแล้ว สติเป็นตัวควบคุมนะสามัญชนญายเป็นตัวตรวจสอบนะตัวสอบอะไรตัวสอบจิตตัวเองทุกครั้งที่มีอารมณ์มากระทบทั้งหลายเนี่ยทางตาหูจม,มูกลิ้นกายใจเนี่ยเราเคยตรวจสอบจิตตัวเองมั้งไหมพอตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสถูกต้องอะไรนี่ใจนึกคิดเรื่องราวต่างๆขนาดนั้นใจเราเป็นบุญหรือใจเราเป็นบาปไปดูนะ เป็นบุญเป็นยังไงก็ปลดปลอดโปร่งโล่งเบานะ่ะเป็นบาปเป็นยังไงก็เศร้าหมองขุ่นมัวนะ่ะวัดง่ายๆอย่างเงี้ยนะใจเป็นบุญใจมันก็สว่างใจเป็นบาปใจมันก็นะมืดมนแค่นั้นนะ่นะทงนี้ถ้าเราไปสำรวจตรวจสอบตัวเองโดยบ่อยๆเนี่ยมีสติสมัมมาญาติที่จะเข้าไปตรวจสอบอยู่บ่อยๆมันจะทําให้เราไม่หลงปล่อยให้ใจมันจมอยู่กับอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น จะไปทำมากายว่าแค่นั่งหายใจเข้านั่งหายใจออกเฉยก็เป็นบุญมากกว่าที่โยมไปวิ่งไปถวายสังฆทานด้วยซ้ำไปนะถ้าเราเข้าใจนะกนะวาดวัดอยู่เนี่ยบางทีเป็นบุญมากกว่าที่ไปทําอะไรไปสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์อะไรได้วยซ้ำไปนะสร้างพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยที่โยมชอบแห่ไปสร้างกันเนี่ยนะนั่นะนะจึงเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องมานะดูที่คุณค่าของจิตของตัวเองนะน แม้ทั้งเราว่นนั่งสมาธินี่เหมือนกันเอาเพราะว่าถ้าเรามีสติสัมผัสย์พ่อสำรวจตรวจสอบดูจิตตัวเองเ,อเดี๋ยวมันฟุน้งนะฟุ้งแล้วจมกับมันไม่ล่ะถ้าฟุ้งแล้วไม่จมกับมันก็ใช้ได้รู้ทันมันอยู่มันง่วงรู้ทันมันไมล่ะถ้ารู้ทันใช้ได้ในแปลว่าขนาดนั้นมีสติสัมผัสยะอยู่แต่ถ้าไม่รู้ทันจมสลึมสลือไปกับมันก็แปลว่าจิตขนาดนั้นเป็นบาปหละเป็นอกุศลละจิตไม่ฉลาดละ เวลามีโทสะมีราคะเกิดรู้ทันไหมถ้ารู้ทันแปลว่าสติสัมปัญญะทํางานอยู่สติสัมปัญญะนั่นแหละเป็นตัวบุญเป็นจุดเริ่มต้นของบุญทั้งหลายทั้งปวงเลยนะนะสติเมื่อไรไอ้สิ่งที่คิดว่าทําบุญอยู่นั่นกายอาจจะกลายเป็นทําบาปขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ถึงไหมนะอย่างวันนี้ญาติโยมมาบวชลูกหลานกันเ่ยนะมาบวชเพื่อนมัง่งมาบวช พ่อมังอะไรเนี่ยนะนจิตเป็นบุญหรือเป็นบาปล่ะเอาเดินรอบโบสถก์ก็โอ้โหทำไมโบสถ์วัดนี้กว้างมาเดินสามรอบหอบหืดขึ้นคอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะจิตใจเริ่มขุนมัวโอ้หทำไมช้าจังเลยนั่งรอเอาตังใส่ย,ย่ามพระสักหน่อยเถอะไม่ลงมาทักทีทำไมบวชกันช้านะจิตมันขุนมัวไม่ล่ะหรือจิตมันปลอดโปร่งลงเบาอยู่นะวันนี้คนเยอะมากเลยไหม คนเยอะก็ขยะเยอะตามไปด้วยใช่เกลื่อนกราดด้วยมดพระก็ตามเก็บกันตกลงนี่มาทําบุญหรือมาทําบาปเนี่ยไม่ต้องกินเล่าเอาแค่ทิ้งขยะไม่ถูกที่ถูกทางเนี่ยนะเห็นกองไม้ไม้กูก็โยนนี่คิดว่ามันเป็นกองขยะเลยก็ไม่รู้นะวางทิ้งเกลื่อนกราดเนี่ยนะตกลงนี่มาทําบุญแล้วมาทําบาปบางทีเรื่องง่ายๆเนี่ยเรากลับคิดไม่ออกว่าอะไรควรทําอะไรไม่ควรทำเนี่ยนะ อันนี้ต้องไปสังเกตดูนะอันนี้ไม่ได้บ่นนะพูดด้วยเหตุด้วยผลให้ฟังแล้วถ้ายอมไปปรับอย่างนี้ได้นะปรับจิตปรับใจตัวเองได้นะมันจะทําให้เราทําบุญแล้วมันได้บุญมากทําบุญทําน้อยแต่ได้มากน้อยแต่มากเราได้ยินคํานี้อยู่บ่อยๆเมืบางคนทํามากแต่ได้น้อยนะนะเห็นขยัน,นไปจ้ง,ไป,จงไปกราบพระเก้าวัดสังฆทานแปดวัดอะไรเขาไม่รู้แหนไปจัง ตกลงาใจเป็นบุญหรือใจเป็นบาปนี่ต้องไปตรวจสอบใจตัวเองบ่อยๆนะแต่ที่ถ้าเกิดเราได้ฝึกสติเสพอัจาะอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอเราจะเห็นเองว่าใจมันอยากทำบุญนะมันอยากจะทำบุญบ่อยๆแล้วทำไม่ใช่ทำแบบโลภบ,บุญน่ะอยากจะได้บุญเยอะๆนะเราต้อง วัดนี้เป็นพระอริยะแห่กันไปทีเนี้ยอันนี้ก็ทำในความโลภอยากจะได้บุญเยอะๆอริยะแล้วไงนะอริยะก็ท่านก็พ้นทุกข์ไปเฉพาะตัวท่านแล,แล้วเราเป็นไงเราก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมนะอันนี้ไปสังเกตดูนะโอ้ยองนี้ไม่น่าศรัทธากูไม่ทําอนน่้เจาะจงองน้นองนี้เห็นโยมชอบไปทําอย่างนั้นอยู่บ่อยๆ นะฮะลองไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเองบ่อยๆนะบุญก็ไม่ใชได้เป็นบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะเวลาทำบุญเนี่ยนะนะแล้วเวลาจะทำบาปบางทีมันเลี่ยงไม่ได้ชีวิตคารวะเนี่ยนะฮะนะปวกขึ้นบ้านอย่างเงี้ยบางทีมันก็เลี่ยงยากนะนะบางทีมันเลี่ยงไม่ได้เแต่อย่างน้อยการที่เรารู้ว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาปเนี่ยมันจะทำให้เราระมัดระวังตัวเองมากขึ้นจะทำบาปยังไงให้มันบาปน้อยที่สุดอย่างเี้เป็นต้น นะจะทําบุญยังไงให้มันได้บุญมากที่สุดเนี่ยมันจะเข้าใจขึ้นมานะนนี้ก็อยู่อยู่ที่ระดับของจิตใจของตัวเองแล้วเรามีปัญญามากน้อยแค่ไหนมีสติสัมัญญะมากน้อยแค่ไหนนะถ้ามันมีสติสัมัญญะมากพอเนี่ยมันก็จะช่วยให้นะทุกการกระทำนั้นนะก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองนะแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับสังคมด้วยทั้งสองด้านไปด้วยกัน ทุกครั้งที่เราทำดีทำสิ่งที่มันเป็นบุญจริงๆเนี่ยแน่นอนนะมันส่งผลต่อคนรอบข้างไปด้วยนะเวลาใจเราดีสังเกตดูแล้วกัน,เ,นเวลาใจเราไปทำบุญมาใจมีความสุขปิติเบิกบานเนี่ยมันมีเมตตาโผล่มาด้วยสังเกตไหมมันเห็นใจคนน้นคนนี้มันมีเมตตาคนน้นคนนี้มันอยากจะช่วยคนน้นคนนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเกิดใจเราเป็นอกุศลนะ มันเห็นแต่แง่ลบไปหมดคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีเลยนะนี่นก็ได้ยินอยู่บ่อยๆคนเป็นนักปฏิบัติธรรมแต่ทําไมจิตใจชั่วไรชอบจะผิดคนโน้นคนนีป้ปฏิบัติอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ้ที่แห่ไปปฏิบัติกันอยู่นั่นเดี๋ยวก็ไปเข้าคอสวัดโน้นวัด,วด,วด,วดนี้แต่คุณภาพาของจิตไม่มีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมเลยบางคนเป็นอย่างนั้นแค่ได้ภาพของเป็นนักภาวนาแค่นั้นเองใส่ชุดขาวนั่งสมาธิอะไรเงี้ย ดูดีนะนะแต่ว่าข้างในดีด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนะหน้านะ่ะดีอยู่แต่ใจดีหรือเปล่าเนะี่ยเดี๋ก็ต้องไปสังเกตด,ดูตัวเองอยู่บ่อยๆนะถ้าเราสังเกตเห็นแล้วก็จะไม่ติดอยู่ในคําว่าบุญหรือบาปตามความตามชุดความเชื่อของเราที่มันอยู่ในหัวที่มันฝังหัวเรามานานนะนะทําบุญจะต้องไททัอย่างนี้ตงนั่ง การภาวนาจะต้องมานั่งสมาธิอย่างนี้อะไรติดอยู่ในกรอบแคบๆสิ่งงี้มันไปไม่รอดนะนะพยานานลองไปเรียนรู้ทำความเข้าใจกับตัวเองให้ดีๆเถอะนะนะเวลาที่เราจะทำบาปมันเยอะอยู่แล้วนานๆจะได้มีมาบวชพระเขาสักทีนานๆจะได้ไปทำบุญที่นนท,นท,ทน,นที่นี่สักทีให้มันเป็นบุญจริงๆไ่ไปแล้วก็ยังอุตส่าห์ไปทำบาปเพิ่มขึ้นมาอีกเงี่นะ นะเลยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยทีนี้ม้าก็เสียประโยชน์นะเหมือนที่เขาเป็นข่าวกันอยอเน่ะโอสา์ไปทอดพระป่าแล้วนะทำไมลดควาบางคนไะม่ความยังไงมันมาวันั้งคันร้องเพลงเฮ้เฮไปสลอดทางนะลถไปตกข้างทางนะตายแล้วจะหลายคนอย่างเงี้ยโอซาร์ไปทอดกระถินทำไมบูธไม่เห็นส่งผลบุญอะไรเนี่ยนะบุญหรือมันบาปมากกว่ากันเนี่ยก็ลองไปดูนะ บนุญนะส่งผลเป็นความสุขยิ่งทําบุญยิ่งมีความสุขมันต้องเป็นงันดิทำบทุญทำใจไม่มีความสุขเลยแต่มันบางที่ันส